ใต้พื้นดินลึกลงไปหลายสิบเมตร ชายหนุ่มชื่อเจกก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่ในเหมืองแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนขุดเหมืองธรรมดาที่ทำงานมาหลายปี แม้ค่าจ้างจะน้อย และสภาพแวดล้อมจะเลวร้าย แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น เหมืองแห่งนี้ดำเนินการโดยนายทุนผู้ละโมบซึ่งสนใจเพียงผลกำไร โดยไม่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของคนงาน ภายในอุโมงค์นั้นเต็มไปด้วยเสียงเครื่องจักรทำงาน เสียงจอบและค้อนกระทบหิน และเสียงไอแห้งๆของคนงานที่สูดฝุ่นเข้าไปทุกวัน เจกถือจอบขุดเหล็กคู่ใจ เขาใช้มันเจาะหินที่แข็งกระด้างตรงผนังเหมือง เขาสังเกตเห็นว่าพื้นที่ที่เขากำลังขุดอยู่มีรอยแตกร้าวเล็กๆ ซึ่งเป็นสัญญาณอันตราย แต่หัวหน้าคนงานกลับตะโกนใส่เขา เจกอย่ามัวชักช้า ขุดต่อไป นายต้องเอาถ่านหินออกมาให้ได้ก่อนหมดกะ แต่ตรงนี้มันไม่มั่นคงนะ เราควรเสริมค้ำยันก่อน อย่าทำตัวฉลาดนัก ถ้าไม่อยากตกงานก็ทำตามคำสั่งซะ เจกกัดฟันและจำต้องทำตาม แม้สัญชาตญาณของเขาจะบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทันใดนั้น เปียะ เสียงหินแตกร้าวดังก้อง โคมม เสียงดินถล่มดังสนั่น เพดานอุโมงค์ที่เจกกำลังขุดอยู่พังถล่มลงมาอย่างกระทันหัน เศษหินและดินกระเด็นกระจาย คนงานที่อยู่ใกล้ๆตะโกนลั่นด้วยความตกใจและรีบวิ่งหนีออกไป แต่โชคร้ายเจกไม่มีโอกาสได้หนีเหมือนพวกเขา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เจกเงยหน้าขึ้นทันเห็นฝุ่นและเศษหินมหึมาร่วงลงมา เขาพยายามกระโดดถอยหลัง แต่ไม่ทัน เขาถูกคลื่นฝุ่นและเศษดินซัดจนล้มลงกับพื้น ร่างของเขาถูกกลบด้วยดินและหินจมดิ่งลงไปในความมืดมิด หลังจากเสียงถล่มสงบลง ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบที่น่าขนลุก ไม่มีเสียงคนงาน ไม่มีเสียงเครื่องจักร เหลือเพียงแต่เสียงหายใจหอบหนักๆของเจก เขารู้สึกถึงแรงกดของหินและดินบนร่างกาย เขาพยายามขยับตัว แต่รู้สึกเจ็บแปลบไปทั่วตัว แขนของเขามีแผลถลอก หัวของเขามึนงงจากแรงกระแทก นี่เรายังรอดอยู่ไหม ในความมืดไฟฉายของเขาตกลงไปบนพื้น แต่ยังคงส่องแสงริบหรี่ เขาพยายามเอื้อมมือไปคว้ามัน พร้อมกับพยายามสูดหายใจให้ลึกที่สุด แต่แล้วเขาก็รู้ตัวว่า เขาติดอยู่ใต้เหมืองคนเดียว ไม่มีใครช่วยเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขารู้ว่าถ้าเขาไม่เริ่มทำอะไรสักอย่าง เขาอาจจะหมดอากาศหายใจหรือต้องตายที่นี่ เราต้องไม่ตายที่นี่ ต้องหาทางออกไปให้ได้ เขาค่อยๆ ตั้งสติหยิบไฟฉายขึ้นมา และเริ่มมองไปรอบๆ แม้ว่าร่างกายของเขาจะปวดร้าวจากแรงกระแทก เขาเริ่มใช้มือขุดดินรอบๆ ตัวเพื่อพยายามหาทางออก ในขณะที่มือของเขาสัมผัสกับผนังอุโมงค์ที่พังลงมา เขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะค้นพบบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เจคค่อยๆ รู้สึกตัวหลังจากผ่านไปไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง ในอุโมงค์ใต้ดินที่มืดมิดและเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจหนักๆ ของเขาเท่านั้นที่ดังก้อง เจคยังคงติดอยู่ใต้เหมือง ดินถล่มปิดกั้นเส้นทางออก และไม่มีแสงอาทิตย์เล็ดลอดเข้ามาเลย เขาอยู่คนเดียว ท่ามกลางความมืดและฝุ่นที่คละคลุ้งในอากาศ เขาใช้มือคลำตามตัว พบว่ามีแผลถลอกตามแขนและขา หัวของเขามึนจากแรงกระแทก แต่โชคดีที่เขายังมีไฟฉายที่รอดจากอุบัติเหตุ เรายังมีเวลา แค่ต้องใจเย็นเข้าไว้ เจกฉายไฟไปรอบๆ เขาเห็นว่าเขาติดอยู่ในอุโมงค์แคบๆ ที่เพิ่งเกิดจากการถล่ม ผนังรอบตัวเขาเป็นหินแข็งและมีฝุ่นดินปกคลุม เขารู้ว่าการนั่งรอเฉยๆ ไม่ใช่ทางเลือก หากเขาไม่ลงมือทำอะไร เขาอาจหมดอากาศหายใจและต้องจบชีวิตที่นี่ เจกใช้จอบเล็กๆ ที่เขายังมีอยู่ค่อยๆ ขุดดินและหาทางออกไปข้างหน้า แม้มือของเขาจะเต็มไปด้วยแผล และแรงของเขาจะเริ่มหมดลง แต่เขาต้องพยายาม หลังจากขุดดินและสำรวจอยู่พักใหญ่ เขาสังเกตเห็นว่าผนังที่เขาขุดมีประกายสีทองจางๆ อะไรน่ะ แร่ทอง เขาฉายไฟไปยังผนังและพบว่ามีเส้นแร่โลหะสีทองประกาย ฝังอยู่ในหิน ไม่ใช่ทองคำธรรมดา แต่มันมีลักษณะพิเศษ เนื้อโลหะโปร่งแสงและสะท้อนแสงเหมือนคริสตัล นี่มันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาคิดย้อนกลับไปถึงบทเรียนทางธรณีวิทยาที่เคยอ่าน เขาเริ่มเข้าใจว่านี่อาจเป็นแร่หายากบางอย่างที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อน แม้จะตื่นเต้นกับการค้นพบนี้ แต่เจคก็รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือเอาชีวิตรอด ถ้าเราหาทางออกไปได้ นี่อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล เขาใช้จอบขุดเอาแร่บางส่วนใส่กระเป๋าของเขา แล้วเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ตามหาเส้นทางออกจากอุโมงค์ที่พังถล่ม หลังจากรวบรวมแรงทั้งหมด เจคเริ่มคลานผ่านซอกหินแคบๆ และขุดหาทางออก ทุกวินาทีคือความกดดัน เพราะอากาศที่เขาหายใจมีจำกัด บางช่วงของอุโมงค์แคบจนเขาแทบขยับไม่ได้ เขาต้องกัดฟัน กั้นความกลัว และใช้มือเปล่าดันตัวเองผ่านช่องแคบช่องแคบนั้นออกมา เขาเริ่มได้ยินเสียงหยดน้ำมาจากที่ไหนสักแห่ง นั่นหมายความว่าเขาอาจเข้าใกล้ทางออกหรือถ้ำที่มีอากาศถ่ายเท หลังจากพยายามขุดและคลานผ่านอุโมงค์ที่ไม่รู้จักในที่สุด เขาก็มาถึงพื้นที่ที่กว้างขึ้น ที่นั่นมีโพรงถ้ำขนาดเล็กที่มีอากาศเย็นไหลเวียนเข้ามา นั่นหมายความว่ามันต้องมีทางออกอยู่ที่ไหนสักแห่ง เจกยิ้มบางๆ แม้จะหมดแรง เราจะรอด เราจะไม่ตายที่นี่ เขาใช้ไฟฉายสำรวจโพรงและพบว่ามีอุโมงค์เล็กๆ อีกทางหนึ่งที่ดูเหมือนจะนำขึ้นสู่ด้านบน เขามีทางเลือกแล้ว นั่งรอให้ทีมกู้ภัยมาช่วย ซึ่งอาจไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ พยายามหาทางออกด้วยตัวเอง แม้ว่าจะเสี่ยงมาก เจกกัดฟันและตัดสินใจว่าเขาจะไม่รอให้ใครมาช่วย เขาต้องออกไปเอง ร่างของเจกยังคงอ่อนล้า มือของเขาเต็มไปด้วยแผล จากการขุดฝ่าเศษหินและดิน ฝุ่นยังคงลอยอยู่ในอากาศรอบตัวเขา ทุกครั้งที่หายใจเข้าไป มันแสบไปทั่วลำคอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องกัดฟันเดินหน้าต่อไปคือประกายแร่หายากที่เขาพบเจอในฉากก่อนหน้า เราไม่มีเวลาหยุดพัก ถ้าหยุดตอนนี้อาจไม่ได้ออกไปเลย เขาเงยหน้าขึ้นมองอุโมงค์เล็กๆ ข้างหน้า ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่ดูเหมือนจะพาเขาออกไปจากที่นี่ อุโมงค์นี้แคบมาก แคบจนเขาต้องคลานผ่านไปอย่างช้าๆ ผนังของมันเย็นและชื้น บางครั้งมีหยดน้ำหยดลงมาจากเพดาน แสดงว่าเขาอาจเข้าใกล้ชั้นหินที่มีอากาศถ่ายเท แต่ทันใดนั้น พื้นดินใต้เขายุบลง เสียงร่วงตุบ เสียงดินแตกกอฟ ร่างของเจกร่วงลงไปอีกชั้นหนึ่งของเหมือง เขากระแทกพื้นหินอย่างแรง กระเป๋าที่เก็บตัวอย่างแร่หลุดจากมือ ไฟฉายกระเด็นไปตกอีกด้านของถ้ำ เจกร้องด้วยความเจ็บปวด อึก ให้ตายสิ ความเจ็บแล่นผ่านทั่วร่าง แต่นี่ไม่ใช่เวลาจะนั่งอยู่เฉยๆ เมื่อไฟฉายกลิ้งไปด้านหน้า แสงของมันกระทบกับบางสิ่งบางอย่าง มันคือผนังที่เต็มไปด้วยแร่โลหะหายาก มันไม่ใช่แค่เศษแร่เล็กๆ เหมือนที่เขาเจอเมื่อก่อนหน้า แต่นี่คือสายแร่ทั้งเส้นที่ฝังอยู่ในหิน เป็นแหล่งขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีใครค้นพบ เจกดวงตาเบิกกว้าง พระเจ้า นี่มัน เขารู้ทันทีว่าเขาไม่ได้เจอแค่ขุมทรัพย์ แต่เจอแหล่งแร่ที่อาจมีค่าระดับโลก แต่ปัญหาคือเขายังต้องหาทางออกไปให้ได้ก่อน หลังจากตั้งสติได้ เจกรีบเก็บตัวอย่างแร่ใส่กระเป๋า ใช้แรงเฮือกสุดท้ายคลานไปข้างหน้า ตามอุโมงค์ที่ดูเหมือนจะนำขึ้นสู่ผิวดิน แต่เมื่อเขามาถึงทางออก มันถูกปิดด้วยหินก้อนใหญ่ ไม่ ฉันจะไม่มาติดอยู่ที่นี่อีก เขาพยายามใช้จอบขุดรอบๆ ก้อนหินนั้น และเริ่มคิดหาวิธีใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อพังมันออกไป เจกคิดในใจ ถ้าเราฝังตัวเองที่นี่อีกครั้ง นั่นหมายถึงจบทุกอย่าง เขาใช้สิ่งที่เหลืออยู่ จอบขุดหินออกให้ได้มากที่สุด เหล็กแท่งจากเหมืองเก่าใช้เป็นคันงัด ดินปืนจากตะเกียงเก่าจุดระเบิดหินบางส่วน เขารู้ว่ามันเสี่ยง แต่ถ้าไม่ทำ เขาจะไม่มีวันรอด เปียะ เสียงแตกร้าวของหินเริ่มดังขึ้น ปัง เสียงก้อนหินแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ทันใดนั้น แสงจางๆ จากด้านบนส่องลงมา ทางออกเปิดแล้ว เจกรีบปีนผ่านซากหิน ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพาตัวเองออกจากอุโมงค์ เสียงลมหายใจหนัก ห้ากกห้ากก เสียงลมพัดผ่าน วู เขาทำได้ เขารอดแล้ว เมื่อเขาออกมาสู่โลกภายนอก เขามองไปรอบๆ พบว่าเขาออกมาในเขตเหมืองร้างที่ไม่มีใครอยู่แล้ว เจคถอนหายใจ ยิ้มทั้งที่เต็มไปด้วยบาดแผล ฉันรอดแล้ว และฉันเจอขุมทรัพย์แห่งใหม่ ในกระเป๋าของเขามีตัวอย่างแร่หายากที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ลมหายใจของเจคยังหนักหน่วง ขณะที่เขานอนราบอยู่บนพื้นดินแข็งด้านนอกของเหมืองร้าง แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนใบหน้าของเขา นี่เป็นครั้งแรกในหลายวันที่เขาเห็นท้องฟ้าอีกครั้ง เขามองไปรอบๆ บริเวณเหมืองร้างที่เขาเพิ่งหนีรอดออกมา ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีคนงาน ไม่มีเครื่องจักร มีเพียงซากสิ่งปลูกสร้างเก่าๆ และร่องรอยของอดีต เจคหายใจลึกๆ พึมพำกับตัวเอง ฉันรอดแล้ว แต่ฉันจะไม่กลับไปเป็นแค่คนขุดเหมืองอีก เจครู้ว่าเขาถือสิ่งล้ำค่าอยู่ในมือตัวอย่างแรกที่เขาขุดมาได้ มันอาจเปลี่ยนโชคชะตาของเขาไปตลอดกาล เขามุ่งหน้าไปยังเมืองใหญ่ ใช้เงินก้อนสุดท้ายเดินทางไปยังศูนย์วิจัยทางธรณีวิทยา พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ นำตัวอย่างแร่ให้กับนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ ผลการวิเคราะห์ออกมา มันไม่ใช่ทองคำทั่วไป แต่มันคือแร่โลหะหายากที่มีคุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์ที่พิเศษมาก ใช้ในเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น ชิปคอมพิวเตอร์ หรือพลังงานสะอาด มันมีมูลค่ามหาศาล เพราะแหล่งแร่ประเภทนี้หายากในโลก เมื่อได้ยินข้อมูลนี้ เจครู้ทันทีว่าเขาไม่ได้แค่รอดชีวิตจากเหมืองถล่ม แต่เขาได้ค้นพบบางสิ่งที่สามารถทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีได้ หลังจากรู้ว่าตัวเองกำลังถือขุมทรัพย์อยู่ เจคมีสองทางเลือก 1. ขายสิทธิ์แหล่งแร่ให้กับนายทุนใหญ่ แล้วเอาเงินไปใช้ชีวิตสบายๆ 2. กลับไปที่เหมืองร้างซื้อที่ดินและเริ่มต้นเหมืองของตัวเอง แต่เจคไม่ใช่คนที่จะยอมขายอนาคตของตัวเองให้คนอื่นง่ายๆ เขาเลือกเส้นทางที่ยากกว่า แต่ให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่า เจคมองตัวเองในกระจกยิ้มมุมปาก ฉันจะไม่เป็นลูกจ้างอีกต่อไป ฉันจะเป็นเจ้าของ การสร้างธุรกิจเหมืองแร่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เจคมีไหวพริบและประสบการณ์จากการเป็นคนงานเหมืองมานานหลายปี เขารู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้เหมืองเดินหน้าได้ ขั้นตอนของเจคในการสร้างอาณาจักรเหมืองแร่ หาทุนเริ่มต้น ใช้ตัวอย่างแร่ไปเจรจากับนักลงทุนที่สนใจ ซื้อที่ดินเหมืองร้าง ลงทุนซื้อเหมืองที่ถูกทิ้งร้างและพื้นที่รอบๆ สร้างทีมว่าจ้างทีมงานมืออาชีพ รวมถึงคนงานเหมืองที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงาน นำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ ใช้เทคนิคขุดแร่ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพกว่าสมัยก่อน ขยายกิจการนำแร่หายากไปขายให้กับบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ ภายในไม่กี่ปีจากชายที่เคยเป็นเพียงคนขุดเหมืองธรรมดา เจคได้กลายเป็น เจ้าของบริษัทเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ผู้ส่งออกแร่หายากรายสำคัญของโลก มหาเศรษฐีที่สร้างทุกอย่างมาด้วยมือของตัวเอง เจคยืนมองอาณาจักรเหมืองของเขา พูดกับตัวเอง จากวันนั้นที่ฉันติดอยู่ใต้ดินมาวันนี้ ฉันเป็นเจ้าของทั้งภูเขา วันหนึ่ง ขณะที่เจคเดินสำรวจเหมืองของตัวเอง เขามองเห็นคนงานขุดเหมืองกำลังทำงานหนัก เหมือนกับที่เขาเคยเป็น เขาตัดสินใจว่าจะไม่มีวันเป็นนายทุนที่เอาเปรียบคนงานเหมือนเจ้านายเก่าของเขา เจคยิ้มให้คนงาน ฉันรู้ว่าพวกนายทำงานหนักแค่ไหน ฉันเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน และฉันจะไม่ให้พวกนายต้องเจอกับสิ่งที่ฉันเคยเจอ เขาสร้างเหมืองที่ให้ค่าจ้างเป็นธรรม และให้สวัสดิการที่ดีแก่คนงาน เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา ปิดฉากจาก Digger สู่เจ้าของอาณาจักรเหมืองแร่ จากชายที่เคยติดอยู่ใต้เหมืองและเกือบต้องตาย กลายเป็นเจ้าของเหมืองแร่ที่ทรงอิทธิพลที่สุด เขาไม่ได้แค่รอดชีวิต เขาสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง บทสรุปของเรื่องจาก Digger สู่เจ้าของอาณาจักรเหมืองแร่ อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเป็นหายนะ อาจเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต